นี่ลูกนี้สวยจริงๆ เปลือกใสแนวเลย นั่นไงนั่นนั่นนั่นกิ่งโน้นนั่น
นะ
นี่ไงต่อหน้าต่อตานั่นไง ได้ลูกเดียว นี่เดี๋ยวนี้ด้วย นี่
บริเวณบริเวณประชาชนที่ ทำมันราชนะ
ก็ไม่พร้อมมีตึกครับ ทำจะเธอปุ๊บเตี้ย โอ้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  นี่ไงอันนี้ก็ได้แล้วนี่นี่ วันนี้ก็ น่าจะตระเวนหาน้อยนานะฮะจนถึงค่ำนะคุณผู้ชมนะฮะตั้งแต่เวลาเนี้ยไปจนถึงค่ำนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่นแพ็คตั้งแต่ตีสี่นะครับ เพราะหกโมงเราต้องออกจากบ้านนะครับ พรุ่งนี้หมอนัดคุณแม่นะฮะหมอสองหมอ หมอ หมอศัลยกรรมนะฮะกับหมอ รังสีเทคนิคนะฮะ ที่เราไปฉายแสงนะฮะพรุ่งนี้หมอนัดดูอาการนะเช้าหนึ่งหมอบ่ายหนึ่งหมอ โอ้ลูกสวย มันแอบอยู่นะเนี่ย โอ้เสียดายนี่สุกคาต้นแล้วแปร เนี่ย อันนี้มันปริแล้วคุณผู้ชมเสียดายมากเลย กลิ่นหอมออกมาเลยอ่ะ เนี่ย หอมหอม เสียดายต้องกินเองซะละ นะเพราะมันปริแล้ว
นาเชอเนาะ
ยังไม่ได้ลงมา ก็ โอ้นี่อันนี้ออกออกออกส้มแล้ว ถ้าสีออกส้มประมาณนี้จะไม่ได้ส่งไป ภาคอื่นนะต้องส่งไปกรุงเทพนะเพราะว่า นะวันเดียวหรือสองวันถึงนะกรุงเทพนะนะครับ แต่เป็นภาคอื่นเนี่ยมันจะน่าจะ
โอ้โห ลูกดกมากเลยคุณผู้ชมต้นนี้นะฮะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงวันที่ต้องเก็บเนาะนะมันยัง ตามันยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เนาะ อันนี้น่าจะได้เก็บนะเย็นวันจันทร์นะฮะเพราะว่าพี่เสือว่าจะความตั้งใจนะพี่เสือว่าจะกลับจำปาดงวันอังคารนะครับ ความตั้งใจเนาะถ้าว่าจะกลับจำปาดงวันอังคารนะวันจันทร์คือไปหาหมอทั้งวันนะครับกลับมาค่ำๆก็ อาจจะต้องมานะเก็บน้อยหนานะก่อนเดินทางเนาะ นะมี เอฟ ซี นะสองท่านนะสั่งน้อยหนาไปที่วังปู่เนาะนะครับก็ นะไปฝากเพื่อนๆไปฝากป้าแตนฝากปู่ของย่าพานะฮะพี่เสือก็ นะรับออเดอร์มาแล้วทั้งหมดสี่ลังนะฮะคุณผู้ชมนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ แต่จริงๆก็ได้แล้วนะเนี่ย ได้ลูกหนึ่งอ่ะเก็บไปลูกหนึ่งก่อนนะครับ วันอังคารนะความตั้งใจนะนะครับถ้าไม่ติดขัดอะไรนะเพราะมีหลายท่านถามมานะพี่เสือจะกลับวันไหนพี่เสือจะกลับวันไหน
យើងមក
นะก็เรียนให้ทราบตามนี้นะฮะว่าน่าจะได้กลับประมาณสัก วันอังคารหลังจากที่วันจันทร์ไปหาหมอนะ
យកតកៀបយើងមកតកមកហិទុតកមកហិទុបានទេបានទេនេះមិនបានទេ
วันจันทร์อังคารนั่นแหละถึงจะได้ต้นนี้
វា វាក្រិននៅចេះវាមិនធំ
ก็ฝนมันไม่ตกเนาะ
คนของយើងឃើញទៅមើលយ៉ាងចេះវាមិនធំវាក្រិននៅ
นี่เสียดายลูกนี้มันแตกคาต้นเลย เสียดาย
មកមកមកវាដល់នេះទៅ
ย้ายย้ายย้ายนะฮะต้นตรงนี้ยังไม่ยังอ่ายังไม่แก่พอนะฮะ ต้องรอก่อน
อยากทมนี่มันเบ็ดไปของเฮ้ยอยากไป เอ้ย
โอ้สมอสมอ
สมมติสมเด้อ
โอ้ นี่มะนาวอะไรเนี่ยทำไมมันลูกใหญ่จัง โอ้ มะนาวลูกเท่า แอปเปิ้ลเลย ป๊าดมะนาว <laughs> มะนาวลูกโตมากคุณผู้ชม โอ้โห นะท่านที่อยากทานน้อยหนานะฮะ อย่าเพิ่งติดต่อมานะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้คิวก็รันไปถึงสามสิบแปดแล้วเนาะ ส่งไปถึงสามสิบ สามสิบนะฮะยังเหลืออีกแปดลังนะฮะแล้วก็ยังมีกลับไปที่นาอีกสี่ลังนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอเวลาหาน้อยหนาตลอดตั้งแต่วินาทีนี้ไปจนถึงช่วงค่ำให้ นะทราบจำนวนที่จะนะได้ก่อนนะนะครับเดี๋ยวค่อยติดต่อมานะฮะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ แมงมันเยอะ แมง แมงทั้งนั้นเลย ดูแล้วมีแต่แมง เดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่งก่อน นี่นี่ก็ได้แล้ว
យកទៅយកមកតាំង ตัวเงินจะนิ้วลูกแม่อาจจะเยอะอยู่นอกมัน
นี่ติดติดติดเฮ้ย อ่าไอ้ยังจะ เออ เอาใครเลยมันมาดิ อันนี้มองเจมอัน
สวยดี
เอามองอัน
ได้ได้
อ่ะ
โอ้ยกว่าจะได้แต่ละลูกมันลำบากนะเนี่ย
เรายกเราของลูก ลูกเยอะนะจะให้พูดเยอะเลย เป็นเมื่อแน่หอมเทศนะ
มันขึ้นเองเหรอ
เออตึ๊บไม่รู้
เออ นี่ก็วันจันทร์ไง
เนี่ยแม่พี่เอ็นโดนนี่ ก่อนแบบแต่แบบบนบอกแต่ หลังจงหน้าจงเดินครั้งนี้
นะ
อ่าลือจ้อง
ก่อน
เดี๋ยวที่จองแน่น้องน้องที่
นะ
เออเนี่ยอ่าแม่มาครั้งนี้
เต้
งูมือពីខាងនេះមិនឃើញ
เมียนมี
លឺមួយតែ លឺខាងនេះ អឺ អាមេចង់កណាទេ
ទេ នេះគុំយកដេកទៅមកជួយទៅ
ដើមខ្ញុំចង់ក្រែទេអាតូច ទូច
น่ารักดี
ក្រែដើមនេះវាក្រែអាខាងនោះមិញដើមនោះមិញវាក្រែក្រោយអាណានេះវានៅណាមានតា
ណា នឹងកក់
មានតែប៉ុណ្ណេះ
ទេ
គេធ្វើអីចោះ
ឃើញទេហើយគេលក់ត្រីទៅលក់គ្រប់យ៉ាងហើយ ខាយទៅគេឃើញគេក៏ទិញរយគេមិនទិននេះ
អឺ
សុំទៅនឹងសាមសិបនាក់ហើយនេះមិនទិនអស់ទៀតនៅទៀតប្រទេសអឺទៅលើទៅយកของយាភងវិញ
អឺ
ของយាភងមិនមានមែនស្រួយ
ចេះធ្វើចេះនៅមិនលោក
យកទៅអីចា ហើយ
អឺ ចាស់អូនវានៅណាថង នេះ
នោះ នៅមកកក់ធ្វើការហើយ បានអោយច្រើនទេវានោះអោយចេកខ្ញុំផងក្តី
អូយបានទេប៉ណ្ណោះឯង
ចង់បានជីក
ក៏ប៉ណ្ណោះឯងគួយបានស៊ីដាក់ម្ដងណាកូនឯងអុយប៉ុណ្ណេះឯង
មិនទៅហើយមានតែ
អុយដល់តែកនេះ កូន ចង់បាន
អី វាមានតែត ម៉ៅនោះ ណា នោះក៏វាមានតែតម៉ៅ អឺ វាបានទាំងអស់អុយ
เดี๋ยวจะเอาลูกนี้ ลูกที่มันอยู่ข้างบน
នេះថាដើមណែទៅមើលអញមានអីអីកក់មិនបាន
ไม่ไม่
ចាស់ប
สวยดี ลูกยังสวยเลย
สวยนะตุ๊กรีบมา
กระเดบกระเดบลูกครึ่ง สวยครึ่งหนึ่ง
បើដល់តែលេចមកចាប់អាននិយាយប្រែក្រោយ ប្រែជើងទៅ
พี่เต้าเนี่ยกระล่างพี่เต้า
อันนี้ก็เหมือนจันทร์เอ้ยวันจันทร์เนี่ยอันนี้พอเก็บวันจันทร์อยู่ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะวันจันทร์
คนไปก็โดนที่เธอที่ว่าบ้านเรียน
อ๋อนี่ได้แล้วนี่
ไอ้ต่อถึง
นี่ได้แล้ว
บ้านนาคนลูกบ้าน
ไปดูของของเขานี่เอาของเรา
อ่ะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคุณผู้ชม รายนี้สั้นๆได้เพียงเท่านี้นะฮะเพราะต้องนะเก็บกล้องขึ้นรถแล้วก็เดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
อย่างเธอ